ก็ก้อนโตอะไรก่อน เฮ้ย สตาร์ทแรกก็ก้อนโตเลยเหรอ 1,000 บาทเลยเหรอโอ้ย งงเลยนะจ๊ะจ๋าทีนี้เราก็งงเลยสิจ๊ะมาอะไรจะมาอีกนะโอ้โหขอแบบ หมุน auto สัก50หมุนเลยนะจ๊ะมาอะไรจะมาอะไรจะเกิดเนาะ ยังไงจ้าดอกนี้ดอกนี้ยังไงเอ้ยไหลแบบนี้โอ้โหป่ามาอีกแล้ว1 บาทยังไงต่อ ยังไงต่อจ๊ะเฮ้ยพี่เสียยังไงต่อแบบนี้ไม่เอานะไหลแบบนี้ไม่เอานะจ๊ะจ๊ะมาโอ้โหเท่าไหร่โอ้โห250จ้าซะเหลือเกินนะสวยแบบนี้โอ้โหโคตรสวยเลยวะเฮ้ยเมื่อกี้อะ
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, wear that thing. Bitches on my line.
สวัสดีกับทุกคนทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้ก็มาพบกับฟิล์มอย่างเช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้ฟิล์มก็มาอยู่ในหน้าเว็บ IZE 147หรือว่า IT 147นะจ๊ะวันนี้ฟิล์มมาอยู่ในค่าย PG นะจ๊ะจะไปเล่นเกมพี่เสียกันนะจ๊ะพี่เสียอยู่ไหนก่อน ตอนนี้พี่เสียอยู่ไหนก่อนจ๊ะก็จ๊ะอยู่ไหนโอ้โหมาแล้วพี่เสียตัวหล่อของเรานะพี่เสียตัวหล่อของเรานะจ๊ะ มาจะเป็นยังไงนะวันนี้พี่เสียจะมาแรงแค่ไหน วันนี้พี่เสือของเราจะมาแรงแค่ไหนเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไหมทุกคนโอ้โหวันนี้งบฟิล์มก็มีประมาณ 6,139 บาทเนาะตกเป็น50นี่เลยมาอะไรจะมาอะไรจะเกิดนะ มาอะไรจะมาอะไรจะเกิดโอ้โหทีนี้ก็ก้อนโตอะไรก่อน เฮ้ย สตาร์ทแรกก็ก้อนโตเลยเหรอ 1,000 บาทเลยเหรอโอ้ย งงเลยนะจ๊ะจ๋าทีนี้เราก็งงเลยสิจ๊ะมาอะไรจะมาอีกนะโอ้โหขอแบบ หมุน auto สัก50หมุนเลยนะจ๊ะมาอะไรจะมาอะไรจะเกิดเนาะ ยังไงจ้าดอกนี้ดอกนี้ยังไงเอ้ยไหลแบบนี้โอ้โหป่ามาอีกแล้ว1 บาทยังไงต่อ ยังไงต่อจ๊ะเฮ้ยพี่เสียยังไงต่อแบบนี้ไม่เอานะไหลแบบนี้ไม่เอานะจ๊ะจ๊ะมาโอ้โหเท่าไหร่โอ้โห250จ้าซะเหลือเกินนะสวยแบบนี้โอ้โหโคตรสวยเลยวะเฮ้ยเมื่อกี้อะ มาอะไรจะมาอีกนะยังไงต่อจ๊ะมาดิ50 บาทยังไงต่อ ยังไงต่อไว้มาไว้มาไหมไว้มาไหมไว้ไม่มาเฮ้ยแตกหน่อยเถอะ จะยังไงดอกนี้โอ้โหไว้มาแบบนี้ป่าไปอีกแล้ว50 บาทยังไงต่อโอ้โหเราก็คิดว่าตาจะโตซะด้วยที่ไหนได้ไม่โตสักทีนะจ๊ะจ๊ะมาโอ้โหก้อนโตอีกแล้วจ้าก้อนโตอีกแล้วจ้าโอ้โห1,000 บาทสวยจ้าซะเกินนะดอกนี้ดอกนี้สวยจ้าซะเกินนะจ๊ะจ๊ะมาอะไรจะมาอีกนะ ยังไงต่อจ้าดอกนี้เฮ้ยไม่มา เฮ้ยยังไงเอ้ยไม่มาซะด้วย ไม่เนี่ยแม่โอ้โหไม่แล้วนะจ๊ะ30 บาทนะทุกคนเนาะมาอะไรจะมาอีกนะ ยังไงดอกนี้โอ้โหป่าไปอีกแล้ว80 บาทเอาเรื่องจัดเลยว่ะเฮ้ยเอาเรื่องจัดเลยนะจ๊ะมาอะไรจะมาอีกนะ วันนี้หมูกระทะต้องมานะมาอีกแล้ว50 สตางค์เอ้ย50 บาทเนาะ ยังไงต่อยังไงต่อ มาอีกแล้ว50 บาทเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะจ๊ะจ๊ะมาอะไรจะมาอีกนะอะไรจะมาอะไรจะเกิดนะจ๊ะจ๊ะมาสิทีนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดเนาะทุกคนเนาะเอ้ยยังไงดอกนี้ ไม่มาเว้ยทุกคน ไม่มาเฮ้ยไม่มาเฮ้ยยังไงต่อจ๊ะเอ้ย ไม่มาให้ว่ะ ไม่มาให้ว่ะเฮ้ย ยังไงเอ้ยไม่มาให้สโรยนะจ๊ะจ๊ะไม่มาให้สโรยเออยังไงต่อทีนี้ยังไงต่อเอ้ยยังไงดอกนี้โอ้โหป่าไปอีกแล้ว50 บาทเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะก็ถือว่าเอาเรื่องนะจ๊ะจ๊ะเออมาอะไรจะมาอีกนะ เฮ้ยไม่มาให้เลยว่ะเฮ้ยไหลแบบนี้โอ้โหมาอีกแล้วจ้า30 บาทยังไงต่อ ยังไงต่อจ้าเฮ้ยจะมาไหมหรือว่าจะไม่มานะ จะมาไหมหรือว่าจะไม่มาจ้าเอ้ยไหลแบบนี้ไม่เอานะเฮ้ยเฮ้ย50 หมุนไม่มาให้เลยเหรอเกินไปเปล่า เกินไปเปล่ามาหน่อยเถอะเหมือนเมื่อกี้อะเต็มคาราเบลเหมือนเมื่อกี้มาหน่อยได้ไหม เฮ้ยไม่มาเลยว่ะทุกคนมาขอไปกันต่ออีกเลยนะยังไงมันช่างจะยังไงแล้วนะมันช่างจะยังไงแล้วนะเฮ้ยมันไม่มาให้เลยว่ะเฮ้ยมันไม่มาให้เลยว่ะเฮ้ยอะไรก่อนเฮ้ยอะไรก่อนนะอะไรก่อนนะเอ้ยไม่มาให้สโรยไม่มาให้สโรยนะจ๊ะเออมาหน่อยไหมยังไงเออป่าไปดี30 บาทเฮ้ยเอาเลี้ยงอยู่นะจ๊ะจ๊ะมาสิทีนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดอีกนะ มาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงจ๊ะ มาหน่อยไหมหรือว่าจะยังโอ้โหไม่มา เออเอออะไรก่อนจ๊ะ เอ้ยไม่มาเฮ้ยไม่มาเฮ้ยอะไรก่อน ไม่มาเฮ้ยอะไรก่อนเอ้ยมาไหมไม่มาให้สโรยไม่มาให้สโรยนะจ๊ะเออมาดอกนี้ดอกนี้ยังไงโอ้โหป่าไปอีกแล้ว250 บาท250 บาทสวยจ้าสวยจ้าเลยนะจ๊ะเออมาสิทีนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดอีกนะมานะจ๊ะจ๊ะเออมา ยังไงจ๊ะมาไหมหรือว่าจะไม่มาเฮ้ยยังไงต่อ ยังไงต่อจ๊ะเอ้ยไม่มาวะเฮ้ยไม่มาเฮ้ยเอ้ยอะไรดอกนี้ไม่มา ไม่มาวาซานไม่มาวาซานยังไงเอ้ยไม่มาอีกแล้วจ้าไม่มาอีกแล้วจ้าอะไรก่อนจ้า มาหน่อยเถอะขอร้องมาหน่อยเถอะเออมาอีกแล้ว50 บาทเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นะก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะจ้าจ้าเออมาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงเฮ้ยไม่มาให้เลยวะเฮ้ยไม่มาให้เลยวะเฮ้ย มาหน่อยเถอะไม่มาว่ะไม่มาว่ะเฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ย อะไรจ๊ะอะไรก่อนจ๊ะมาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงจ๊ะเฮ้ยไม่มาให้แบบนี้ไม่เอานะไม่มาให้แบบนี้ไม่เอานะจ๊ะจ๊ะมาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงมาหน่อยเถอะขอร้องมาหน่อยยังไงเฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ย มาหน่อยเอ้ยมาอีกแล้ว50 บาทเฮ้ยสวยจ้าซะเหลือเกินนะสวยจ้าซะเหลือเกินนะยังไงต่อจ๊ะเฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ยไม่มาว่ะเฮ้ยยังไงต่อเอ้ยยังไงดอกนี้เฮ้ยไม่มายังไงอีกจ้าดอกนี้โอ้โหป่าไปอีกแล้ว30 บาทเฮ้ยมาหน่อยเถอะขอร้องแหละเฮ้ยอะไรก่อนจ๊ะมาขอหมุน auto สัก50หมุนเลยนะ หมุน auto 50หมุนจะเป็นยังไงเนาะทุกคนเนาะมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโหไม่มาให้เลยวะเฮ้ยไม่มาให้เลยวะเฮ้ยมาเท่าไหร่80 บาทเฮ้ย อะไรก่อนมา80 บาทเองเหรอยังไงต่อจ้าทีนี้ก็ยังไงต่อโอ้โหป่าไปอีกแล้วเท่าไหร่โอ้โห250สวยจ้าซะเกินนะ250สวยจ้าซะเกินนะจ้าจ้ามาทีนี้อะไรจะไปโอ้โหมาอีกแล้วเท่าไหร่250 บาทเฮ้ยเอาจัดเลยอะเอาจัดเลยนะจ้าจ้ามาเท่าไหร่ตรงนี้โอ้โหป่าไปอีกแล้ว60 บาทยังไงต่อจ้าโอ้โหมาดิ50 บาทแบบนี้สวย ยังไงต่อจ้ายังไงต่อจ้าก้อนโตหน่อยไหมก้อนโตหน่อยไหมโอ้โหไม่โตซะด้วยตราก็โอ้โหก้อนโตอีกแล้วจ้าเท่าไหร่จ้าทีนี้โอ้โหเอาเลี้ยงเลยว่ะ 1,000 บาทเฮ้ยเอาจัดเลยนะจ้าจ้าโอ้โหทุกคนต้องไปตามกันเลยนะทุกคนต้องไปตามกันเลยนะจ้าจ้าไม่ตามไม่ได้เลยนะบอกเลยใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะ มา50 บาทแล้วยังไงต่อ มาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงก่อน ไม่มาเลยวะเฮ้ย ไม่มาเลยวะเฮ้ยอะไรก่อนไม่มาให้เลยเหรอ มาดิ1,000 บาทเอ้ย100 บาทนะจ๊ะไม่ใช่1,000 บาทเนาะทุกคนนะมาสิทีนี้อะไรจะมาอีกนะอะไรจะมาอีกนะครั้งนะมาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงจะยังไงจ้าดอกนี้โอ้โหมาเท่าไหร่โอ้โห30 บาทก็ถือว่าได้นะก็ถือว่าสวยนะจ๊ะมาสิทีนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิด มาหน่อยไหมไหลแบบนี้ไม่เอาไหลแบบนี้ไม่เอานะจ๊ะยังไงโอ้โหไม่มาให้เลยวะเฮ้ยมาดิ50 บาทโอ้โหสวยซะเหลือเกินสวยจ้าซะเหลือเกินนะจ๊ะมาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงจ๊ะมาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงเนาะไม่มาเฮ้ยอะไรก่อนนะไม่มาเฮ้ยอะไรก่อนนะจ๊ะยังไงต่อจ๊ะเฮ้ยไม่มาให้เลยวะเฮ้ย ไม่มาให้เลยว่ะเฮ้ยเกินไปเปล่าไม่มาให้เลยว่ะเฮ้ยเกินไปเปล่า ไม่มาเลยว่ะเฮ้ยกาโต ตาโตตาโตตาโตยังไงต่อจ๊ะ ลูกกระตาโตเฉยเลยเฮ้ยยังไงต่อยังไงต่อยังไงต่อลงมาแบบนี้ลงเถอะลงเถอะขอล็อกไว้มา โอ้โหก็คิดว่าจะเต็มคาราเบลที่ไหนได้150นะจ๊ะมาเต็มคาราเบลเมื่อกี้นี่คือสวยเลยนะเต็มคาราเบลเมื่อกี้นี่คือสวยเลยนะจ๊ะมาอะไรจะมาอีกครั้งนะมาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงจ๊ะมาหน่อยไหม ป่าไปอีกแล้ว30 บาทจ้ายังไงต่อยังไงต่อจ้าทีนี้ยังไงต่อเฮ้ยไม่มามาดิ50 บาท ยังไงต่อทีนี้เอ้ยยังไงต่อจ๊ะ ไม่มาให้เลยว่ะเฮ้ยเกินไปเปล่าวะ มาหน่อยเถอะขอร้องแหละมาหน่อยยังไงจ๊ะป่าไปอีกแล้ว30 บาท ยังไงต่อทีนี้ยังไงต่อ ไม่มาให้โรยนะจ๊ะหมุนสุดท้ายแล้วมาหน่อยเถอะมาหน่อยเถอะดอกนี้ ป่าไปอีก80 บาทเนาะเราก็ถือว่าได้นะ มาอะไรจะมาอีกนะจ๊ะเราลุ้นกันไปอะมาแบบนี้ อังเปาเต็มคาราเบลนี่คือน่าจะดีนะอังเปาเต็มคาราเบลอะอยากได้จังเลยนะ มาดิ60 บาทโหมาน้อยจัดเลยนะมาน้อยจัดเลยนะจ๊ะ มาหน่อย มาขอไปแบบเป็นร้อยเลยมาจะเป็นยังไงนะ bet ร้อย bet ร้อยจะเป็นยังไงโอ้โหป่าไปเลยตั้งแต่200 บาทเฮ้ยเอาจัดอยู่นะเอาจัดเลยนะ bet ร้อยเอาเลี้ยงว่ะเฮ้ย bet ร้อยเอาเลี้ยงป่าไปแล้วจ้า500 บาทเอาจัดเลยว่ะเฮ้ย bet ร้อยนะ bet 100เอาจัดเลยนะจ๊ะเอ้ยไม่หน่อยไหมหรือว่าจะยังไงเฮ้ยไม่มาเฮ้ยยังไงต่อ ไม่มาเลยว่ะเฮ้ย มาหน่อยไหม มาหน่อยเถอะขอร้องมาหน่อยเถอะขอร้องยังไงต่อจ๊ะ ยังไงต่อจ๊ะทีนี้เฮ้ยป่าไปอีกแล้ว60 บาทนะจ๊ะจ๊ะ ก็ถือว่าได้เนาะทุกคนนะมาอีกหนึ่งครั้งเธออะไรจะมาอะไรจะเกิดเนาะมาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงจ๊ะ มาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงนะทุกคนเนาะเอ้ยไม่มาเลยว่ะเฮ้ยอะไรก่อนนะไม่มาเลยว่ะเฮ้ยไม่มาไม่มาวะซานอะไรก่อนนะไม่มาวะเฮ้ยมาดิ100 บาทยังไงต่อจ๊ะทีนี้ยังไงต่อเอ้ยยังไงต่อเฮ้ยไม่มาแล้วจ๊ะจ๊ะเอ้ยมาหน่อยไหมเฮ้ยยังไง ยังไงจ้าตรงนี้โอ้โหไม่มาเลยว่ะเฮ้ยไม่มาเลยว่ะเฮ้ยไม่มาเลยว่ะเฮ้ยทุกคนอะไรก่อนจ๊ะอะไรก่อนนะจ๊ะจ๊ะไม่มาให้เลยนะยังไงทีนี้ มาหน่อยเถอะขอร้องมาหน่อยเถอะไม่มาเลยว่ะเฮ้ย มาหน่อยไหม แล้วว่านี้มาหน่อยเถอะมาหน่อยไหมหรือว่าจะไง มาหน่อยเถอะขอร้อง มาอีกแล้วดี120 บาทเฮ้ยเอาจัดอยู่นะก็ถือว่าเอาจัดอยู่นะจ๊ะจ๊ะ มาอะไรจะมาอีกครั้งนะ มาทีนี้ยังไงต่อโหป่าไปอีกแล้ว60 บาทจ้าก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะจ๊ะจ๊ะมายังไงโหถึงก็ไปหมดแล้วจ้ามาเลยเถอะขอร้องแหละมา200 บาท ลด bet ก่อนนะจ๊ะจ๊ะ bet แบบนี้ไม่ไหวเนาะ มาดี50 บาทยังไงต่อ ดอกนี้ไม่มาเฮ้ยยังไงดอกนี้เฮ้ยไม่มา ไม่มาให้เลยวะทุกคน ไม่มาให้เลยว่ะมาขอหมุน auto สัก50หมุนเลยนะจ๊ะ bet นี้ขอหมุน auto สัก50หมุนเลยนะจะเป็นยังไงนะจ๊ะจ๊ะขอเต็มคาราเบลหน่อยเถอะยังไงจ๊ะทีนี้ไม่มาเลยว่ะเฮ้ยอะไรก่อนนะไม่มาให้มาที่30 บาทยังไงต่อ เต็มคาราเบลหน่อยได้ไหมเต็มคาราเบลหน่อยได้ไหมไม่เต็มคาราเบลให้เราซะด้วยนะไม่เต็มคาราเบลให้เราซะด้วยนะจ๊ะ มันไม่มาให้เลยว่ะทุกคน วันนี้เกียร์จัดเลยนะจ๊ะจ๋าไม่แตกเลยนะวันนี้ไม่แตกเลยนะจ๊ะจ๋าเกียร์จัดเกียร์จ๋าเลยนะเกียร์จัดเกียร์จ๋าเลยนะจ๊ะจ๋า อะไรไปอีกแล้ว30 บาทเฮ้ยเอาอยู่นะคือว่าเอานะยังไงต่อไม่แตกเราก็คิดว่าจะแตกเต็มคาราเบลให้ซะด้วยนะแตกเต็มคาราเบลให้หน่อยเต็มคาราเบลให้หน่อยเถอะยังไงต่อจ้าทีนี้ไม่มา ไหลแบบนี้ไม่เอานะไหลแบบนี้ไม่เอานะจ๊ะจ๋ามาให้หน่อยไหมมาหน่อยมาที่30 บาทยังไงต่อจ้าทีนี้ยังไงต่อจ้าเฮ้ยไม่มาเฮ้ยอะไรก่อนอะไรจะเอ้ยมาดิ100 บาทยังไงต่อจ้าทีนี้ยังไงต่อ ไม่มาเลยวะเฮ้ยวันนี้เกียร์จัดเลยนะเกียร์จัดจริงๆนะเกียร์จริงๆเลยนะแล้วจงอ่านจ้าโอ้โหไม่มาให้เลยวะเฮ้ยยังไงต่อจ้าเฮ้ยไม่มา ไม่มาเลยนะจ๊ะ แม่ไม่มาเว้ย มาดิ80 บาทมาน้อยวะเฮ้ยวันนี้ ดวงเราน่าจะไม่ดีด้วยแหละมาดิ30 บาทยังไงต่อ ยังไงต่อโอ้โหไม่มาว่ะ มาหน่อยไหมเราว่านี่มาหน่อยไหม เราว่านี่มาหน่อยไหมยังไงต่อจ๊ะ มาหน่อยเธอขอร้อง มาหน่อยเธอขอร้องยังไงเอ้ยดอกนี้ไม่แตก ดอกนี้ไม่แตกอันตรายมาหน่อยเธอขอร้องมาหน่อยไหมมาหน่อยไหมเอ้ยยังไงดอกนี้ไม่มาเฮ้ยมาหน่อยทีวะมาหน่อยสิวะไม่มาให้เลยว่ะทุกคน ไม่มาให้เลยนะจ๊ะ มาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงจ๊ะเฮ้ยไม่มาเลยนะไม่มามาดี50 บาท bet แบบนี้ไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ มาขอ bet 5แล้วเลยละกันนะ bet แบบนี้ไม่ไหวไว้มาแบบนี้โอ้โห bet 5เอาเรื่องว่ะเฮ้ย28 บาท เฮ้ย bet 5เอาเรื่องจัดเลยว่ะ bet 5เอาเรื่องจัดเลยนะจ๊ะขอหมุน auto สัก30หมุนเลยนะจ๊ะคนใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะไปเล่นไปตามกันได้เลยเนาะบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆเลยนะจ๊ะมาหมุน auto 30หมุนนะจะเป็นยังไงนะจ๊ะเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ยังไงจ้าดอกนี้เฮ้ยไม่มาเฮ้ยเฮ้ยไม่มาเลยนะไม่มาให้เลยมาดี8 บาทยังไงต่อทีนี้ยังไงต่อจ้าทีนี้เฮ้ยไม่มาเฮ้ยยังไงไม่มาให้เลยไม่มาให้เลย ยังไงต่อจ๊ะ มาดิมาดิเท่าไหร่โอ้โห33 บาทก็ถือว่าได้นะก็ถือว่าได้นะจ๊ะเป็น5ถือว่าเอาเรื่องอยู่เนาะ มาทีนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดอีกครั้งนะ มาไว้มาแบบนี้โอ้โหสวยจ้าเกิน5 บาท มาทีนี้อะไรจะมาอะไรจะเกิดเนาะทุกคนเนาะ มาไหม มา มาอีกแล้ว3 บาทยังไงต่อจ๊ะ ยังไงต่อจ๊ะเอ้ยไม่มาเฮ้ย มาอีกแล้วจ้า5 บาท
Yeah.
มาขอไปกันต่ออีกเลยนะจ๊ะอะไรจะมาอะไรจะเกิดเนาะเราไปรู้โอ้โหมาดิ3 บาท เฮ้ยมาแบบเต็มคาราเบลให้หน่อยได้ไหม มาแบบเต็มคาราเบลหน่อยได้ไหมเฮ้ยอะไรก่อนจ้ามานิดมาหน่อยไม่เอานะ มานิดมาหน่อยไม่เอานะ อะไรจะมาอีกมาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงเฮ้ยไม่มาเลยนะทุกคนนะมันไม่มาให้เลยว่ะทุกคน ป่าไปอีกแล้ว10 บาทยังไงต่อจ๊ะ มายังไงต่อยังไงต่อดอกนี้เฮ้ยไม่มาให้เลยว่ะเฮ้ยไม่มาให้เลยว่ะไม่มาเลยนะจ๊ะ มาดอกนี้เฮ้ยไม่มานะไม่มาด้วยนะไม่มาด้วยนะจ๊ะมาขอไปกันต่ออีกเลยนะขอไปกันต่ออีกเลยนะอะไรจะมาอะไรจะเกิดเนาะ มายังไงดอกนี้โอ้โหไม่มา มาโอ้โหสวยเลยนะจ๊ะ10 บาทเอาหรือยังอยู่วะ เอาหรือยังอยู่นะ มาสิทีนี้อะไรจะเกิดอีกนะ ยังไงต่อจ๊ะ ทีนี้ยังไงต่อเฮ้ยไม่มา เฮ้ยไม่มาเลยว่ะเฮ้ยอะไรก่อนนะไหลแบบนี้ไม่เอานะ ไหลแบบนี้ไม่เอานะเฮ้ยยังไงดอกนี้โอ้โหมาดิ3 บาท อะไรจะมาอีกครั้งอะไรจะมาอีกยังไงต่อจ๊ะเฮ้ยไม่มาเอ้ยไม่มาอะไรก่อนนะไม่มาแบบนี้ก็ไม่เอานะเอ้ยว่ายมาแบบนี้โอ้โหมาดิ3 บาท มาสี่3 บาทยังไงต่อจ๊ะทีนี้ยังไงต่อ ป่าไปอีกแล้ว8 บาทเฮ้ยถือว่าได้นะ มาอะไรจะมาอะไรจะเกิดนะ โอ้โหป่าไปอีกแล้วจ้า8 บาทยังไงต่อ ทีนี้ยังไงต่อจ๊ะ เฮ้ยไม่มาเลยเหรอ ไม่มาเลยเหรอมาได้ไหม มาดิ8 บาท มาก็เยอะซะเหลือเกินนะจ๊ะ มาหน่อยเอ้ยไม่มาเฮ้ย ไม่มาเลยนะจ๊ะ ไม่มาเลยว่ะทุกคน เฮ้ยมาดี3 บาทเอาอยู่นะถือว่าเอานะจ๊ะ มาหน่อยไหมมาดอกนี้โอ้โหมาสวยเลย10 บาทยังไงต่อยังไงต่อนะจ๊ะ มาหน่อยไหมหรือว่าจะยังไงจ๊ะเอ้ยมาหน่อย ขอร้องเอ้ยไม่มาให้เลยว่ะเฮ้ยอะไรก่อนมาหน่อยเถอะขอร้องแล้ว มาหน่อยเถอะยังไงจ๊ะไม่มาให้เลยว่ะเฮ้ยไม่มาให้เลยว่ะเฮ้ยอะไรก่อนนะเอ้ยมาดอกนี้โอ้โหป่าไปอีกแล้ว3 บาทยังไงต่อ ยังไงต่อมาอีกดอกเถอะขอร้องยังไงดอกนี้ไม่มาเฮ้ย ไม่มาเฮ้ยอะไรก่อนนะไม่มาแบบนี้ไม่เอานะ ไม่มาแบบนี้ไม่เอานะจ๊ะเอ้ยไม่มาเลยว่ะเฮ้ย โหเกียร์จัดเลยนะจ๊ะทีนี้ วันนี้เกียร์จัดเลยนะไม่มาให้เลยสักดอกเลยนะจ๊ะ มาหน่อยไหมหรือว่า เกียร์จัดเลยอะทุกคนวันนี้ดวงเราไม่มาหรือว่าอะไรไม่มาก็ไม่รู้นะหรือว่ามันไม่แตกให้ก็ไม่รู้นะจ๊ะทุกครั้งเล่นนี่คือพี่เสียตาโตตลอดแต่วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะทุกคนเนาะ พี่เสือไม่ใจดีเลยนะจ๊ะขอไปกันต่ออีกเลยนะ มา ยังไงต่อตรงนี้เอ้ยไว้มาแบบนี้สวยสินะจ๊ะโอ้โหก้อนโตเลยเท่าไหร่ป่าไป100 บาทโอ้โหเอาจัดเลยว่ะเฮ้ยเอาจัดเลยว่ะเอาจัดเลยนะจ๊ะ มายังไงต่อมาหน่อยไหมเฮ้ยไม่มาเลยว่ะเฮ้ย ไม่มาเลยว่ะเฮ้ยยังไงจ๊ะ อะไรก่อนจ๊ะไม่มาให้เลยเหรอ อะไรก่อน เฮ้ยมาดิ3 บาทแล้วเฮ้ยพิมก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หนูด้วยนะใครที่สนใจอยากตามก็คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะไปเล่นไปตามก็ได้เลยนะทุกคนนะบ๊ายบายจ้าอย่าลืมไปเล่นไปตามกันเลยนะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะจ๊ะพิมก็ต้องขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายจ้า